มหาสนุกแน่นอน เพราะวันนี้เราใช้ไข่3 ฟองกับอาหารที่เหลือจากงานปาร์ตี้3 อย่างไส้กรอกหมูยอกุนเชียง กุนเชียง เราก็ต้องหั่นวัตถุดิบก่อน หั่นกุนเชียง หั่นฉิงเฉียง เริ่มสุกแล้วก็ใส่ไข่ ซีอิ๊วขาว ใช้ได้ละพอ พริกไทยป่น ต้นหอมซอย ไข่ลาวามหาสนุกพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ มหาสนุกแน่นอน มีอะไรก็ใส่ไป มีอย่างเงี้ยแหละ ไข่ลาวามหาสนุกขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่นะครับอ๋อนี่ครับ ซอสพริก ราดเลยนะครับ จุใจ แน่นอน กับไข่3 ฟอง ผมนี่ยังไม่ได้กินเลยนะครับก็ยักหน้ายิงจักยิงจักยิงจักเลยนะครับนี่ เอาเป่าก่อนเป่าก่อน มีสมาชิกนะครับอันนี้เป็นแมวนะครับแมว สุกมากสุกน้อยก็ตามชอบเลยนะครับ แต่ลาวาหรือไม่ลาวาก็ตามชอบ นี่นะครับต้องลาวานะครับทำไมลาวา ก็ไม่ใช่ชื่อไข่ลาวา ก็อาจจะเป็น ไข่แห้ง ใช่ไหมครับใช่ไหมครับอ๋อใช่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 อ๋อ น้องก็จะมา รอ ยกมือนะครับ เป็นไงครับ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 โอ้โอ้